สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้แม่บ้านยุทีจะมาทำน้ำพริกผัดหมูสับสูตรปรุงด้วยน้ำปลาร้าค่ะ อันนี้เป็นหอมแดงที่แม่บ้านยุทีมีอยู่ที่บ้านนะคะ เยอะเลยพี่ชายส่งมาให้จากศรีสะเกษค่ะ แหล่งปลูกหอมแดงแต่ว่าหอมแดงที่มีอยู่นี้เป็นหอมเกษตรอินทรีย์ค่ะ ถ้าเก็บไว้นานๆแล้วก็จะมีเชื้อราขึ้นเพราะว่าไม่ได้ผ่านการอบผ่านการเคลือบด้วยสารเคมีใดๆนะคะ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าจนสะอาดดีแบบนี้ค่ะ หอมแดงเป็นหอมแดงไทย นี่ก็เป็นวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ หลักๆคือหมูสับติดมันค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงทั้งหมดที่ใช้นี้ก็ จะ เป็นเครื่องปรุงที่ใช้เหมือนกับ น้ำพริกผัดหมูสับที่แม่บ้านยุทีเคยทำคลิปผ่านไปแล้วนะคะ เพียงแค่ ในคลิปนี้ วัตถุดิบที่จะใช้แทนกะปิก็คือนี่ค่ะ น้ำปลาร้า ส่วนน้ำปลาเนี่ยก็มีอยู่ในสูตรเก่าแล้วนะคะ มีน้ำเปล่าที่เราจะใช้ในการคั่วหมูสับให้สุกดีค่ะ อันนี้วัตถุดิบทั้งหมดค่ะ อันดับแรกเราก็นำ หอมแดง ที่ล้างไว้แล้วนะคะ กระเทียมที่ใช้เป็นกระเทียมจีน หัวใหญ่เนื้อเยอะค่ะ คั่ว ให้สุกดีก่อนนะคะ ในการทำน้ำพริกที่ใช้หอมแดงกระเทียมเราต้องคั่วให้สุกแบบนี้นะคะ พอสุกดีแล้ว ค่อยนำมาโขลก ให้ค่อนข้างละเอียดจะใช้วิธีการปั่นก็ได้นะคะ แต่แม่บ้านยกวิธีโขลกเอาเพราะว่า ทำน้ำพริกใน คืนที่เกือบจะ5 ทุ่มค่ะ ทำเสร็จก็5 ทุ่มกว่าพอดี เพราะว่าจะเตรียมเป็นกับข้าวเอาไว้ใส่บาตรตอนเช้าค่ะ และนานมากที่ไม่ได้ทำน้ำพริกหมูสับนะคะ เคยทำขายก่อนหน้าที่จะราคาหมูแพงขึ้น ทำส่งขายให้เพื่อนที่ชอบทานนะคะ ก็ โขลกให้ได้ประมาณนี้ค่อนข้างละเอียดค่ะ น้ำพริกชนิดนี้มันเป็นน้ำพริกที่ทำจากหมูสดนะคะ ถ้าทำส่งขายออนไลน์ก็คือต้องในพื้นที่ที่ระยะ เวลาที่สั้นๆ ส่งถึงกันในส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงอย่างเงี้ยก็พอได้ แต่ถ้าหลายๆวันโอกาสที่จะ บูดเสียก็มีมากกว่าน้ำพริกอย่างอื่นค่ะ ส่วนใหญ่แล้วแม่บ้านยุติจะแนะนำให้เพื่อนๆที่ชอบทานหรืออยากทานนะคะ ให้ทำเองให้ดูสูตรแล้วก็ทำเหมือนกับแม่บ้านยุติได้ให้สูตรไป พอเรานำหมูคั่ว ด้วยไฟปานกลางนะคะ คั่วในน้ำเปล่าจนสุกดีอย่างนี้เราค่อยตักขึ้นไปพักเอาไว้ก่อนค่ะ ซึ่งในการทำน้ำพริกทุกๆชนิดนะคะ หัวใจหลักก็คือวัตถุดิบนั้นสดใหม่จะทำให้น้ำพริกนั้นมี รสชาติดีกลิ่นก็ดีด้วยค่ะ ต่อไปเราก็ตั้งกระทะนะคะเพื่อที่จะ ทำการทอด ใบมะกรูดค่ะใบมะกรูดนั้นหั่น ชิ้น ไม่เล็กมากนะคะไม่ต้องฝอยมากเพื่อเราจะทอดให้พอทอดแล้วมันก็จะหดเข้าไป ให้กรอบๆแล้วก็ทอดพริกแห้งเอาไว้ เพื่อที่จะ เติมสีสันให้กับ น้ำพริกหมูสับของเราแล้วก็ให้เพิ่มรสชาติและก็กลิ่นน้ำหอมด้วยค่ะอันนี้ก็เตรียมเอาไว้ก่อน ต่อไปก็ จะนำน้ำมันที่ทำการทอดนะคะทอดใบมะกรูดกับพริกแห้ง ตักออกเราจะใช้น้ำมันไม่เยอะค่ะน้ำมันแค่ประมาณ1ช้อนโต๊ะหรือลดกว่านั้นก็ดีเพราะว่าเราจะได้น้ำมันออกจาก หมูที่เรานำลงไปผัดนะคะ ผัดหอมกระเทียมที่เราคั่วสุกแล้วก็โขลกไว้เมื่อสักครู่นี้ให้จนมีกลิ่นหอมก่อนนะคะ ให้ได้กลิ่นน้ำหอมก่อน ค่อยนำ หมูสับที่ เตรียมเอาไว้ใส่ลงไปผัดรวมกันค่ะ พอผัดหมูสับเข้ากับเครื่องดีแล้วค่อยมาปรุงรสค่ะเกลือแกง ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายขาว1ช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะจะใส่เป็นช้อนโต๊ะครึ่งก็ได้ถ้าท่านชอบออกหวานนิดๆก็ผงชูรสสำหรับเพื่อนๆที่ นิยมทานและทานได้นะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเรื่อยๆแบบนี้ การทำน้ำพริกผัดหมูสับถ้าต้องการให้เก็บได้นานก็ทำออกแห้งๆแบบนี้นะคะอันนี้เป็นวัตถุดิบที่ใช้ที่จำเป็นด้วยนะคะแต่แม่บ้านชีลืมเอาไปแช่ตู้เย็นตอนแนะนำลืมบอกมีน้ำมะขามเปียกค่ะใส่ลงไปประมาณ3ช้อนโต๊ะอยู่ที่ความเปรี้ยวของมะขามของเพื่อนๆด้วยค่ะ และนี่เลยสำคัญสูตรนี้ใช้เป็นน้ำปลาร้าแทนกะปิค่ะ สูตรปกติที่เคยทำใช้เป็นกะปิ แล้วก็เติมนัวไปอีกด้วยน้ำปลาประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ คลุกเคล้าผัดให้เข้ากันกับหมู การทำน้ำพริก หมูสับ เพื่อนๆบางท่านบอกว่ามันจะไม่เหมือนกันกับการทำ ลาบ หมูสับไม่ใช่นะคะจะเป็นน้ำพริกเลย เสร็จแล้วก็นี่ค่ะความเผ็ด จะทำให้ออกเป็นน้ำพริก การใส่พริกป่นนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเผ็ดของพริกเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าพริกออกเผ็ดมากเราก็ลดปริมาณลงได้ค่ะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ คนที่ถ้าทานรสเผ็ดมากไม่ได้เราก็ไม่ต้องใส่เยอะ แต่การเป็นน้ำพริกอย่างว่าคำว่าน้ำพริกนะคะ พริกนี่เป็นหลักเลย สีออกแดงๆ ความเผ็ดแซ่บของน้ำพริก ผัดหมูสับ ถ้าใส่พริกได้ถึงรสถึงชาติ ความอร่อยมันก็ได้ค่ะ นี่ก็เป็นการปรุงรสชาติที่ครบแล้วทุกอย่างเราก็มาตัก ชิมรสนะคะ พอได้แล้วค่อยมาเติมผักชีไทยค่ะ ผักชีไทยถ้า เพื่อนๆมีเป็นเฉพาะส่วนที่เป็นรากก็จะดีนะคะ ล้างให้สะอาดเลย ขัด ตรงรากออกให้ดี แล้วค่อยมาหั่นเอาในบางทีมีเป็นต้นค่ะ ใส่ทั้งต้นเลย ทั้งรากทั้งลำต้นทั้งใบ ผักชีนี่ใส่ได้นะคะ แต่ถ้าทำขายเนี่ย ก็ ไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าถ้าทำขายการเก็บไว้นาน มันจะเก็บได้ไม่นานเท่าเราไม่ใส่นะคะ แต่ถ้าทำทานเอง ทำทานที่บ้านก็ค่อยใส่ นี่ก็คั่วให้ออกแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ น้ำพริกผัดหมูสับวันนี้ได้แล้วปิดเตาไฟค่ะ สูตรใส่น้ำปลาร้าแทนกะปินะคะ ก็ มาตัก ใส่ถ้วยสำหรับเอาไปทานค่ะ ผักสดแต่ละอย่างที่เรามีนะคะ ทานกับผักอะไรก็ได้ประเภทน้ำพริก มีผักหลายๆอย่างยิ่งอร่อยมาก คลิปนี้ถ้าครอน้ำพริกก็คงจะชอบเหมือนกับแม่บ้านยุคไอที และที่จะเติมความอร่อยกลิ่นน้ำหอมลงไปอีกด้วย ใบมะกรูด ที่เราทอดเอาไว้กับ พริกแห้งทอดนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ